แนวทางดวงสวัสดีครับ ราศีที่มีเกณฑ์ดวงดีและมีโอกาสร่ำรวยประจำเดือน กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะในเรื่องการเงินโชคลาภและความก้าวหน้าในชีวิตโดยรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามราศีหลักๆที่โดดเด่นในเดือนนี้ได้แก่ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า กรกฎาคม สิบหก สิงหาคม เกณฑ์รวยและดวงดี ราศีกรกฎถือเป็นราศีที่มาแรงที่สุดในเดือนกรกฎาคมนี้ โดยเฉพาะเรื่องการเงินและโชคลาภมีดาวพฤหัสบดีส่งพลังหนุนนำให้โดดเด่นในหลายๆด้านทั้งการเงินการงานและโชคลาภ รายละเอียดเพิ่มเติม ชาวราศีกรกฎมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือมีรายได้เสริมจากงานที่ไม่คาดคิดเข้ามาอย่างฟลุกฟลุกโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ทำก็จะประสบความสำเร็จดวงดีรอบด้านและจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้ใหญ่ด้วยครับ ราศีกัน ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด กันยายน สิบหก ตุลาคม เกณฑ์รวยและดวงดี เป็นอีกราศีที่ดวงดีทั้งเรื่องความรักและการเงินมีดาวศุกร์เข้ามาส่งเสริมเรื่องเสน่ห์การเจรจาและโชคจากความสัมพันธ์ รายละเอียดเพิ่มเติม ชาวราศีกันจะได้รับความเมตตาและสนับสนุนจากคนรอบข้างหรือผู้ใหญ่เป็นพิเศษมีโอกาสได้เงินทองจากความสัมพันธ์ที่ดีหรือจากคนรักการลงทุนและการค้าขายก็มีแนวโน้มที่จะมีกำไรดีแบบไม่คาดฝัน ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มีนาคม สิบสอง เมษายน เกณฑ์รวยและดวงดี มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีแบบไม่คาดคิดโดยเฉพาะเรื่องการงานและการเงิน รายละเอียดเพิ่มเติม งานที่เคยติดขัดจะกลับมาราบรื่นการเงินจะไหลลื่นขึ้นจากสิ่งที่เคยลงทุนไว้ก่อนหน้านอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการเดินทางหรือจากต่างถิ่นต่างแดนรวมถึงเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องก็อาจนำโอกาสและเงินทองเข้ามาให้และยังมีโอกาสได้เงินพิเศษจากการพูดคุยหรือการเจรจาต่างๆด้วยครับ นอกเหนือจากราศีกรกฎราศีกันและราศีมีนที่มีเกณฑ์ดวงดีและร่ำรวยโดดเด่นในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วยังมีราศีอื่นๆที่มีเกณฑ์ดีรองลงมาหรือมีโอกาสที่ดีในด้านต่างๆได้แก่ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสาม เมษายน สิบสาม พฤษภาคม เกณฑ์ดวงดีเป็นหนึ่งในห้าราศีดวงดีที่หมอช้างได้จัดอันดับไว้ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเกณฑ์ปังในหลายด้านรวมถึงการงานและการเงินที่พุ่งแรงมีโอกาสรับทรัพย์ รายละเอียด ชาวราศีเมษจะมีพลังในการทำงานสูงมีโอกาสในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่นำมาซึ่งความสำเร็จทางการเงินได้ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ พฤษภาคม สิบสาม มิถุนายน เกณฑ์ดวงดี เป็นราศีอันดับหนึ่งที่หมอช้างจัดอันดับว่าดวงดีที่สุดในเดือนกรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด รายละเอียด ชาวราศีพฤษภจะมีหวังได้รับรางวัลเป็นของมีค่าหายากสังหรณ์ใจอะไรมักเป็นความจริงการเงินค่อนข้างลื่นไหล หรือหมุนเงินคล่องรายได้ลาภทรัพย์จะมีมาให้ใช้จ่ายค่อนข้างมาก และอาจมีผู้กรุณานำลาภทรัพย์ก้อนหนึ่งหรือสิ่งของชิ้นใหญ่มาให้ ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มิถุนายน สิบสี่ กรกฎาคม เกณฑ์ดวงดี เป็นราศีที่เหนื่อยแต่เลิศอึดแต่รวย ดวงดีแซงโค้งแรงในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายละเอียด แม้จะเหนื่อยกับการทำงานแต่ผลตอบแทนที่ได้จะคุ้มค่ามีโอกาสรับทรัพย์และมีความก้าวหน้าทางการเงิน ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบหก ธันวาคม สิบสี่ มกราคม เกณฑ์ดวงดี เป็นหนึ่งในสามราศีที่รับโชครับทรัพย์แบบจุใจในช่วงครึ่งเดือนแรกของกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายละเอียด ชาวราศีธนูมีเกณฑ์รับทรัพย์และมีโชคดีในเรื่องการเงิน ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า มกราคม สิบสอง กุมภาพันธ์ เกณฑ์ดวงดี เป็นหนึ่งในห้าราศีดวงดีที่หมอช้างได้จัดอันดับไว้ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายละเอียด ชาวราศีมังกรจะมีความมั่นคงทางการเงิน และมีโอกาสที่ดีในระยะยาว แม้จะต้องใช้ความพยายามและความอดทนสูง ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด สิงหาคม สิบหก กันยายน เกณฑ์ดวงดี มีโอกาสรับเงินก้อนโตและเข้าสู่วัฏจักรใหม่ของชีวิต รายละเอียด ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์รวย และมีลาภใหญ่เข้ามามีโอกาสพบรักคู่แท้และการงานก็ก้าวหน้า โดยสรุปแล้วราศีกรกฎราศีกันและราศีมีนเป็นราศีที่มีเกณฑ์โดดเด่นที่สุดในเรื่องโชคลาภและการเงินในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามมาด้วยราศีเมษราศีพฤษภราศีเมถุนราศีธนูราศีมังกร และราศีสิงห์ที่มีเกณฑ์ดีรองลงมาครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่องแนวทางดวงกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร